สวัสดีค่ะ พบกับคุณแม่น้องข้าว Thai Charms Denmark สเน่ห์ไทย เดนมาร์ก วันนี้พาทุกคนทุกท่านเดินทางสู่ภาคตะวันตกของประเทศ เราเจอกันในคลิปสั้นๆ ทัศนศึกษาหาประสบการณ์ใส่เป้ ต้นทุนชีวิตไปพร้อมๆกับน้องข้าวนะคะ ที่ยืนอยู่ตรงนี้หน้าเครื่องขุดโบราณที่มีอายุครบ เจ็ดสิบห้า ปีในวันนี้ค่ะ อายุจริงของเขาก็ แปดสิบห้า ปี มีการเฉลิมฉลองกันนะคะ ประเทศเดนมาร์กมีการขุดเหมืองแร่ ขุดแร่ถ่านหินครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าสามเจ็ด ค่ะทุกคน เครื่องจักรนี้ก็หนึ่งใน RC Construction Machine ที่ใช้ทำงานในการขุดปีแรกในปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด ค่ะ นับตั้งแต่ประเทศเดนมาร์กมีการขุดแร่ถ่านหินนะคะ ก็ทำให้ประเทศพัฒนาเจริญรุ่งเรือง นำถ่านหินนั้นมาใช้ในโรงงานอุตสาหกรรม เป็นพลังงานความร้อนต่างๆค่ะ ที่นี่เหมาะแก่การทัศนศึกษานะคะ มีแปลเป็นภาษาอังกฤษภาษาเยอรมันค่ะ เครื่องขุดตัวนี้ก็ยังใช้งานได้อยู่นะคะ มีการดูแล มีการสตาร์ทเครื่องทุกๆปีค่ะ ปีละ สาม ครั้ง ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับคุณแม่น้องข้าว อยู่ดีมีแรงทุกคนค่ะ บ๊ายบาย